เนื่องจากมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับแต้มขยันในการตีโกเลมของศึกไตรภาโคนนะครับมาอัปเดตโดยด่วนเพราะว่ามันจะเหลือเวลาในการเล่นอีกประมาณสองวันเนี่ยก็คือตอนแรกอะผมบอกไปว่าตัว ตีโกเลมอะมันจะได้แต้มขยันนะเท่ากับครึ่งหนึ่งของลูกอมซึ่งปกติอะจะตีได้ประมาณหกสิบหกแต้มใช่ไหม ก็คือทีมนี้ที่เป็นตัวหลักในการทำแต้ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ถ้าเกิดใครทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับก็จะสามารถมาตีเพื่ออัพแต้มขยันได้แต่ตอนแรกบอกไปว่าได้แค่ประมาณสามสิบสามแต้มต่อรอบ อ่ะนี่ไม่ต้องไปดูการทำแต้มนะครับเพราะเราข้ามผ่านไปแล้วคือสำหรับคนที่ทำได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จะมาปั๊มปั๊มคะแนนขยันกันต่ออ่ะมาดูตรงลูกอมปกติจะได้ประมาณเนี้ยหกสิบหก หกสิบเจ็ด จนถึงเจ็ดสิบนะครับ ก็จะตีเป็นค่าคะแนนแต้มขยันประมาณสามสิบห้าสูงสุดนะ อ่ะแต่ทีนี้ด้วยวิธีการที่ไปค้นพบมานะครับก็คือมันจะมีหลักการในการรีดตัวลูกอมของโกเลมมาออกมาให้ถึงขีดสุดนะครับโดยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวที่เป็น การทำแต้มนะครับแล้วก็พวก buff ก็ไม่เกี่ยวนะให้เน้นก็คือจำนวนครั้งไม่ต้องไปตีไม่ต้องไปหา buff เลยนะครับแล้วก็หลักๆแล้วจะเป็นจำนวนฮิตนะครับที่จะใช้ก็คือโดยปกติทีมเดิมก็คือลูกพรุนกับเห็ดพิษเนี่ยมันจะเป็นพิษต่อเนื่องที่มันจะมี damage เป็นจำนวนฮิตเป็น สิบถึงยี่สิบ พิษอยู่แล้วก็คือจะใช้ในการรีดลูกอมระดับหนึ่งรวมไปถึงหมาล่าแคปไซซินก็เหมือนกันแต่ว่าในการรีดลูกอมให้ได้สูงสุดนะครับจำนวนฮิตสำคัญเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นทีมนี้นะครับก็คือเป็นทีมแสงตีไวนะครับอย่างเจ้ามัดแลนเจ้าตัวกวียมันนะครับแล้วก็ boost ด้วยสมบัติสำคัญก็คือตัวที่เป็นผ้าคลุมนะครับ ก็ใช้แค่สี่ตัวนี้รวมไปเถอะพอไปรวมกับพิษนะครับที่เป็น damage ต่อเนื่องทั้งหมดสี่ตัวนี้จะสามารถรีดลูกอมได้สูงสุดก็คือจำนวนหนึ่งร้อยนะจริงๆจะไปใช้พวกตัวที่เป็นหลายๆฮิตตัวอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะก็จะมีอีกหลายตัวนะครับก็ลองไปหาดูแล้วกันพวก damage พิษอย่างอะโฟกาโต้ตัวข้าวลายอ่ะซอเบก็หลายฮิตคือเน้นฮิตอย่างเดียวไม่ต้องไปเน้นอะไรเลยนะครับแล้วก็ จริงๆไม่ต้องใส่ท็อปปิ้งก็ได้แต่นี้ผมใส่มาให้เต็มๆนะครับก็คือโจมตีล้วนเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปสะดุดกับตอนกดตีนะครับก็คือให้มันกดแบบรัวๆไปได้เลยแบบใช้ตัวเจลลี่เนื้อที่มีอ่ะ ต่อวันช่วงไหนก็ได้ที่ว่างๆนะครับมาปั๊มแต้มได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันมันจะได้ลูกอมสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไม่ต้องไปกดปั๊บใดๆทั้งสิ้นนะ เนี่ยก็จะได้ลูกอมสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ อันนี้คือ limit มาแล้ว หารครึ่งก็จะได้เท่ากับห้าสิบแต้ม ซึ่งความสำคัญของมันก็คือ ตอนแรกที่ผมบอกไปว่า arena ถ้าเกิดคนที่ไหวก็คือปั๊ม arena มันจะได้เยอะกว่า แต่ว่านั่นแหละมันขึ้นอยู่กับความขยัน แล้วก็มันไม่ได้ชนะทุกตาไง ถ้าชนะก็ได้เจ็ดสิบ เทียบกับตัวที่เป็นตีโกเลมมาได้สามสิบห้าอาจจะดูน้อย แต่ว่าพอมาเปลี่ยนเป็นสูตรเนี้ย ก็คือถ้าสำหรับคนที่แบบอยากจะปั๊มแต้มจริงๆนะครับ ในกรณีที่เพื่อให้ติดตรงเนี้ยเป็นรางวัล top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครยังไม่ถึงแล้วแบบตัว rank arena ก็ไม่สูง แล้วก็โกเลมอาจจะตีไม่ถึง top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มาใช้วิธีการเนี้ยในการเป็นทางลัดก็ได้นะครับ เป็นสูตรปั๊มพิเศษนะ สามารถปั๊มคะแนนตัวที่เป็นคะแนนขยันของโกเลมอ่ะ เนี่ยผมไปช่วงบ่ายผมไปตีมาแค่ประมาณชั่วโมงนึงอ่ะเนี่ยได้แต้มเพิ่มมาอีก สองพัน สองพัน นะครับ จาก เจ็ดพัน ตอนแรกเป็น เก้าพัน แล้ว แล้วก็เนี่ยปั๊มได้เรื่อยๆ ปั๊มแบบเท่าที่คุณมีตัวเยลลี่เนื้อ ซึ่งต่อวันมันก็มีเยอะแหละประมาณร้อย สองร้อย เฮ้ยไม่ใช่เยอะ เยอะกว่านั้นสิ สามสี่ร้อยอ่ะ คุณสามารถแบบปั๊มรัวๆได้จาก ได้จากตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็สามารถเป็นการช่วย ให้กับเมืองของคุณนะครับ ในการไต่อันดับขึ้นมาแข่ง แข่งขันกันได้นะครับ เป็นทางลัดนะ อย่างไรก็ตามก็ โฟกัสกันที่คะแนนส่วนตัวก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับตรงนี้ ถ้าถึง top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ เป็นสูตรการปั๊มแต้มนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตาม สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ